โอเคเดี๋ยวก่อนสักครู่สวับ จอแบบ ฮัลโหล ไม่ได้เจอกันนาน ภาพก็ค้างไม่ค้างแล้วค้างอยู่หรือเปล่าไม่ค้างค้างหรือไม่ค้าง
ไม่ครับ
นอกจากซาวนะครับซาวก็คือเสียงที่มันชัดแจ๋วแหวว แล้วก็เรื่อง วิดีโอเป็นไงบ้างครับ beauty นะครับเตรียมแบบฝึกหัด สั่งให้ทำการบ้านแต่ป.6 ส่งการบ้านไม่ครบ
เขาอายุเท่าไหร่
มี25คนนะคะไป นะครับบ้านสุขอุดม กะ
กนก
กนกครับกนกครับ
เนี่ย
ต่อไป
กับ
บ้าน บุญส่งสุย บ้านสุขสวัสดิ์ บ้านบุญส่งไม่มีนะฮะบ้านบุญส่งเอ้ยบ้านบุญส่งละบ้าน สุขสวัสดิ์โอ้ยตายตายตายบ้านสุขสวัสดิ์
สุขสวรรค์
สุขสวัสดิ์
โอ้
สุขสวรรค์ค่ะ
เอาสุขสวัสดิ์นี่โอ้โหขอบคุณเห็นไหมเพราะว่าเด็กๆตั้งใจฟังครูเด็กๆรู้ว่าครูอ่านผิดนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากก่อนนะ คำถามข้อนี้จะต้องเป็นผู้ชายตอบช่วยกันตอบทั้งห้อง นะครับ
ทำไมต้องเป็นผู้ชายเหรอคะ
แต่จะสลับกันครับครูจะมีเงื่อนไขให้ข้อนี้ผู้ชายจะต้องตอบทั้งห้อง ครูจะรู้ได้อย่างไรว่าเด็กๆจะตอบทั้งห้องเพราะตอนนี้เด็กๆไม่เปิดไมค์ เด็กผู้ชายไม่เปิดไมค์นะคุณจะต้องได้ยินเสียงเด็กผู้ชายทั้งหมด17ชีวิต นะฮะ
ครับ
กนกทำอาชีพอะไรครับป.6 ผู้ชาย
ธุรกิจ
นักธุรกิจ
อะไรครับ
ธุรกิจ
เอออย่างนี้ เออ
นักธุรกิจ
โอเค นักธุรกิจ นักธุรกิจ โอ้นี่สิอย่างนี้สิ ถึงจะเรียกว่าหล่อเท่ ต่อไปข้อนี้สุภาพสตรี
ผู้ใหญ่บ้าน
เดี๋ยว
ผู้ใหญ่บ้าน
เดี๋ยว
รีบครับ
เจ้าขุน
รีบครับ
ครูว่าเสียงเจ้าขุนใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบอ่ะ
เด็กบ้าน
หมู่สุขสวัสดิ์บุญทรงทำอาชีพอะไรครับสุภาพสตรี
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน นะครับ ผู้บ้านใหญ่ได้ไหม มีใครถูกหมดบ้าง
ผมครับผมครับ
สุดยอด
ผมครับ
ผม
ใครถูกทุกข้อบ้างครับ ใครถูกทุกข้อกรุณา อ่านชื่อตัวเองมาว่าตัวเองชื่อว่าอะไร ชื่อจริง พร้อมกันเลย มีใครถูกทุกข้อบ้างครับ สะกดชื่อตัวเองมา
พี่พงษ์ครับ
ทีปนทัศน์ดีเรือนครับ
นพนัทครับพี่พงษ์พี่พงษ์
เด็กๆยังได้ยินเสียงตอน Kru Bright ได้ยินเด็กๆนี่เรียกชื่อตัวเองพร้อมกัน 25 คนไม่รู้
โอเคครับ อยากค่ะ
Kru ได้ยินอย่างนี้ Kru Bright ไปเซ็นให้เด็กๆไม่ได้ครับ Kru Bright ไปเซ็นให้เด็กถึงบ้านไม่ได้ วันนี้ใครที่
ลอกลาย
ลอกลายเซ็นไม่ได้นะครับลายเซ็นของ Kru Bright ช่วงนี้นะครับ Kru Bright in love ครับวาดรูปหัวใจให้หน่อยลูก
ครับ
จะต้องอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับที่ Kru Bright เซ็นในแบบฝึกหัดของ Kru Bright เองด้วย
หัวใจ
เขียน
ขนาด
จะต้องอยู่ตำแหน่งนี้เท่านั้นครับตำแหน่งอื่นไม่เอาถือว่า
หัวใจใหญ่เกินไป
คุยเลิฟกับชายชาตรี
นี่ครับนี่ครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นะฮะแล้วเขียนนะครับว่า love
ครู in love กับใครอ่ะ
อย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ เพื่อให้สามารถแก้ปัญหานั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยในการแก้ปัญหาจะมีแนวคิดอยู่ 3 อย่างจำให้ดีจำให้ไวถ้าจำได้สอบได้แน่นอนนะครับ มีอยู่ 3 อย่าง อย่างที่ 1 แนวคิดการทำงานแบบลำดับนะครับ แบบที่ 2นะครับ แนวคิดที่ 1 คือ แนวคิดแบบลำดับ แนวคิดที่ 2 คือแนวคิดแบบมีเงื่อนอะไรเอ่ยเงื่อนพิรอด เงื่อนขันสมาธิ
เงื่อนง
เงื่อนงำเงื่อนไขนะครับ และแบบที่ 3 แนวคิดแบบวนซ้ำลูปนั่นเอง 4 3 2 1อ่ะขอเปิดไมค์นะครับ เด็กๆจะทำความสะอาดจากส่วนไหนของห้องนี้ก่อนครับ
เพดาน
บน
เพดานครับ
อ้าวทำไมต้องทำที่บนเพดานก่อนล่ะทำไมต้องทำเพดานก่อน
ก็กวาด
มันจะได้ร่วงลง
จะได้ร่วงลงมา
กวาดใหม่ค่ะ
ก็ Kru Bright กวาดที่เตียงเตียงเสร็จแล้ว Kru Bright ไปกวาดข้างบนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้
เราจะได้ไม่ต้องทำหลายรอบค่ะ ถ้าเริ่มจากข้างบน
ไอ้ยาตอบแบบนี้สิ ให้มันได้แบบนี้ ให้มันตอบทุกคน ให้มันได้ยินเสียงทุกคนแบบนี้ มีแรงมีกูนั่งเปิด
ป.5
กูก็หาไม่เจอ ใช่ครูหาไม่เจอ โอ้ยปวดหัวอ่ะแบบฝึกหัดป.6 อยู่นี่นะฮะแบบฝึกหัดป.6 อยู่นี่นะครับ การบ้านหน้าเดียว หรือจะเอาสองหน้าเลือกมา
หน้าเดียวครับ
เอาหน้าเดียว
หน้าเดียว
หน้าเดียวครับ
หน้านี้ครับแนวคิดแบบลำดับง่าย
หน้าหน้าอะไรนะ
ๆ ครับ
อาหก
หน้าที่ไบร์ทจะไปป่าวประกาศให้โลกรู้ว่า วันนี้เนี่ยป.6 ส่งแบบฝึกหัด Kru Bright ครบ 25
อืม
ครูดูภูมิใจมากเลย
เอาไปโพสต์ เอาไปโพสต์ลงหน้าเฟซลุง
ใจนะ
อะฮะเป็นใครนะคะ
ฮะ
ลุงพลป.6
เฟซนะใคร
อ๋อ